คุณเคยได้ยินเสียงหัวเราะในความมืดไหม เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่ของคนเป็น วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เรื่องราวของห้องข้างๆ ห้องที่ว่างเปล่ามานาน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง ห้องพักเงียบสงบดีทุกอย่าง ยกเว้นห้องข้างๆ ที่ไม่มีใครอยู่เลยสักคน แต่ทุกคืนประมาณตี 3 ผมจะได้ยินเสียง เสียงหัวเราะ หัวเราะคิกคักเบาๆ ในทีแรกแล้วค่อยๆ ดังขึ้น ดังขึ้น เหมือนมีใครกำลังสนุกสนานกับการทรมานใครสักคนอยู่ แรกๆ ผมคิดว่าตัวเองหูแว่ว แต่เสียงมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืน จนผมเริ่มนอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับช่วย ผมพยายามหาเหตุผลต่างๆ นานา อาจจะมีคนแอบเข้ามาอยู่ หรืออาจจะมีหนู แต่มันก็ไม่สมเหตุสมผล เสียงหัวเราะมันเย็นยะเยือก เหมือนน้ำแข็งกัดกินกระดูก คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจที่จะส่องลอดช่องประตูเข้าไปในห้องข้างๆ สิ่งที่ผมเห็นคือความมืดมิด แต่เสียงหัวเราะยังคงดังอยู่ และมันดังขึ้นจนเหมือนจะเข้ามาอยู่ในหัวของผมแล้ว ผมเห็นอะไรบางอย่าง เงา เงาดำๆ กำลังโยกไปมา แล้วมันก็หันมา มองมาที่ผมผ่านช่องประตู ผมจำได้แค่ว่า ผมวิ่ง วิ่งหนีสุดชีวิตไปนอนขดตัวอยู่ในห้องตัวเอง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เช้าวันต่อมา ผมรีบไปแจ้งเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เขาทำหน้าซีดแล้วบอกผมว่า ห้องนั้นไม่มีใครอยู่มาเป็น 10 ปีแล้ว มีคนตายในห้องนั้น ตายอย่างทรมาน เขาว่ากันว่าวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น หัวเราะเยาะผู้ที่กล้าเข้าไปใกล้ คุณรู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสียงหัวเราะ แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในเงานั้น และสิ่งที่มันกระซิบกับผม ก่อนที่ผมจะวิ่งหนี มันกระซิบว่า ตาต่อไปคือคุณ เรื่องราวของผมยังไม่จบแค่นี้ เพราะหลังจากนั้นผมได้พบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวกว่า มากกว่าเสียงหัวเราะ มากกว่าเงาดำๆนั้นเสียอีก อยากรู้ไหมครับว่าผมเจอ